สวัสดีครับ ทีนี้มาดู thaicom KU บ้างนะครับ ขั้ว LNB อยู่ที่ 6 นาฬิกานะครับ เครื่องวัดองศาก็ตั้งให้ตรงครับ แล้วก็ปรับเงินนะครับ PZ กทม ประมาณ 57 องศาครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นหาดใหญ่ PZ 71 องศา ก็หมุนไปอีกครับ แบบนี้ครับ ถ้าเป็นขอนแก่น PZ 54 องศา ก็ถอยกลับมาครับ แบบนี้ครับ เชียงใหม่ PZ ก็ 45 ก็ถอยอีกครับ แบบนี้จะปรับได้ละเอียดมากนะครับ สวัสดีครับ